อย่าบอกนะว่า ไปแล้วจ้าเกลโชคดีน้อง ครับพี่
มามีดีนะ
อะไรนะครับพี่
เมื่อกี้มึงรอใคร
ไม่ได้รอครับพี่ผมไปแบบให้มันปรึกษาพี่เฉินไงครับพี่ ใช่ไหมเกลน้องรัก เกล เกล ใช่ไหม ใช่ไหมน้อง
เมื่อกี้มึงบอกใครว่าโดนพ่อทิ้ง
เฮ้ยผมไม่ได้พูดพี่
ไม่
พี่เฉิน
ไม่ได้พูดลุงเฉินพูดมาลุงเฉินพูด
พ่อไม่รักใครบอกใครพูด
พี่เฉินพูดครับพี่
ลุงเฉิน
ได้พูดเกี่ยวพ่อไหมเราอะ
ลุงเฉิน
หนูแค่บอกว่าพี่เกียร์ไม่อยู่ครับพี่ใช่ไหมเกล
ใช่
ไอเกล
พ่อหนูล่ะ
ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าทิ้งหนูไปแล้ว
พ่อหนูไม่ใช่พ่อพี่
วันนี้จะได้
ดีครับพี่วันนี้หนูเป็นคนดี
โจเป็นคนดีเหรอ
ให้โจมาให้หนูเต้นด้วยเนี่ย
ฝั่งนู้นไหม
ไอเด็กโดนพ่อทิ้งไอเด็กกำพร้าไอเด็ก
เป็นคนดีเหรอ
ให้โจมาให้หนูเต้นด้วยเนี่ย
ฝั่งนู้นไหม
ไอเด็กโดนพ่อ
นี่ มันคือผมเองอะ ไอตัวเนี้ย มันคือผมไง
พ่อทิ้งไอเด็กกำพร้าไอเด็ก
เห็นตอนพี่มาปะ
อย่าบอกนะว่า ไปแล้วจ้าเกลโชคดีน้อง
เกลียนเลยเฮีย เกลียนจัดอะ
ผมอะ ก็จะแรงสอนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถมา200,000ได้พิตตี้เป็นของแท้ผมอะ ผมอะ ก็จะแรงสอนแบกผมแบก
โอ๊ยตายสินั่นมันเป็นอะไรที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีคนทำให้ฉันเลยเธอเป็นแฟนที่ดีที่สุดในโลกเลยรู้ไหมล่ะ
สวัสดีครับพวกผมแก๊งดูไว้
หวานต้องตามคนเรียนเจอยัง
จุ๊บมั่ว
ประกาศแล้วเขาประกาศแล้วคิดถึงนะเว้ย
ไม่พี่ครับ
นั่นคืออะไรอ่ะมึงอะโง่
นั่นหลับฝันดีค่ะ
มึงจะตะโกนด่าหมอทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งได้ปะสักเรื่องนึงอ่ะไม่
ไอ้เหี้ยโจ
ราชิเซมาเซ
มันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ใช่สามคน
เปรมเตือนเฉินแล้วแค่นั้นแหละ
แน่ใจนะจะเล่นกับกูอ่ะทำไม
ด่าพี่กูทำเหี้ยอะไร
ขอโทษนะครับ
พอใส่โทนพอใส่ sound เนี้ย พอใส่ sound เนี้ยใช่ปะ แม่งโคตรหวานเลย
ใช่คุณอีฟไหมครับ
ท้ายก็ยอมให้เธอ
รักก็เหมือนรั้วแต่ถ้าจุ๊บอะเก็บไว้
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
งูมานะครับไอ้กระจอก
มีให้กินไม่กินไอ้สัตว์แดกยาก วาย
ศัตรูในวันนี้ ก็คือมิตรในวันหน้า
คนพวกแบบพวกไอ้โจพวกอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
วันที่ผมเข้าแต่พี่กลับออกอะไรเงี้ย
พอดีวันนั้นผมติดใจอ่ะ ที่ว่า
<laughs> น้องสู้กู
เกี่ยวอะไรเนี่ยมันก็ดีอ่ะ
ไม่เข้าไอ้ดอก4 ทุ่มไม่เล่น
ไม่เอาเฮียต้องบอกว่าเฮียรับปาก
พี่หนีมึงหนีดิอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เลิกเฮียบ้าปะเนี่ยเฮียมึงเป็นคนยังไงวะเฮีย
ผมไม่ได้กลัวอะไรนะครับผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละครับหรือจะให้ผมเป็นของคุณล่ะครับ
สวัสดีครับพวกผม
แม่
ผมอะ ก็จะแรงสอนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไป200,000ได้พิตตี้ไปของแท้ผมอะ ดูเธอ move like that อยากจะเข้าไปกับแท้ผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสอง
เฮ้ยแต่ผมว่า พอเป็นซาวแบบนั้นอะรู้สึกอบอุ่น
อยากฝากถึงทุกคนแล้วกันนะว่าแบบว่าเพนกวินมันเป็นสัตว์กินเนื้ออะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบระวังกันเพราะว่ามันอาจจะแบบพลาดได้อะไรเงี้ยเหมือนที่แบบผมเคยสูญเสียมาผมไม่อยากให้แบบทุกคนแบบสูญเสียอย่างที่ผมเคยเจออะไรเงี้ยอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันนะว่าแบบว่าเพนกวินมันเป็นสัตว์กินเนื้ออะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบระวังกัน
ไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
ไออ๋ออันนี้ดูแล้วผมคอมเมนต์ไปแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย เธอชนะ ใจฉันไง แต่ฉันไม่ใช่ปัญหาของเธอนะ
อยากลองดูไหมขอแค่เธอลองเปิดใจดูสักที
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย เธอชนะ ใจฉันไง แต่ฉันไม่ใช่ประธานของเธอนะ
อยากครับ
ดูไหมขอแค่เธอลองเปิดใจดูสักที
หือ ตรงโจทย์ปะล่ะ
ไม่ใช่อย่าง
Baby, I've been peeping and you ain't been the same. Like, who been on your mind? Who got your time? Who you been vibing with and why can't make you mine? Baby, I've been peeping and you ain't been the same.
อุ้ย
Don't you love when I come around? ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้
ตกหลุมรักก็ทลายมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มอง
ใจฉันก็มี
เป็นล้านเลยเหรอพี่
จากเป็นที่รักก็เป็นคู่อริของไรก็โทรมาดีไม่ได้เก่งแต่พร้อมเธอ ลูกนี้ไม่เอาเป็นแฟนวันนี้ใส่เธอมันแรงฟันไม่ค่อยจะแปลงพออยู่กับฉันทำตัวแมนแมนตอนอยู่กับเขาทำตัวน่ารักเรียกที่รักที่รักที่รักเห็นฉันเป็นแค่ที่
เป็นล้านเลยเหรอพี่ เดี๋ยว พอรู้เรื่องบ้างหรือเปล่า
ไม่ต้องคิดมากหรอกคะช่างมันเถอะ ไม่อยากปลอบเลยอะกลัวร้องไห้
ไม่เป็นไรเขาโอเคขึ้นหรอก
ยิ้มเยอะๆนะคะ
ยิ้มอยู่แล้ว
เพราะเดี๋ยวพี่ไม่หมดน้ำตาหรอก
พอรู้เรื่องบ้าง
แต่ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดเตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้ง แต่ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตา
หลบโจจะเฉิด สนับเปิดมัน โจจะเฉิดหลบ
ก็เคยได้ไหม
อ่าได้ค่ะ
แล้วมันให้ไงอะ
อ้าว
ยืมหนึ่งวันฉันไม่ได้ลืมเขาแค่วันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามา
เชี่ยน่าเบื่อความรักชิบหาย ต้องเสียค่าเน็ตมาดูคนรักกันหรือไง ถามจริง